5 ข้อเกี่ยวกับกุมารีหลวง เทวนารีผู้ยังมีลมหายใจ และนี่คือ Lucid Trader สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง 5 ข้อเกี่ยวกับกุมารีหลวง ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เท้าของกุมารีไม่เคยแตะพื้น มีความเชื่อว่านะคะ กุมารีคือตัวแทนของพระเจ้าที่มาสถิตอยู่ในร่างของเจ้าหญิงกุมารี กุมารีเป็นความเชื่อระหว่างศาสนาฮินดูกับศาสนาพุทธ เทวีตาเลจู จะลงมาประทับยังร่างของเด็กหญิงผู้บริสุทธิ์ หรือตามความเชื่อของศาสนาพุทธนะคะ มีการสันนิษฐานว่าได้มีปีศาจที่อยู่ข้างในพวกเธอ เพราะฉะนั้นกุมารีจะถูกอุ้มจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หรือไม่ก็มีรถแบบโบราณนะคะ ให้นั่งประทับออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้มีบาดแผลหรือเลือดออก ข้อที่ 2 หากกุมารียิ้มหรือร้องไห้ จะเกิดภัยพิบัติขึ้นกับประเทศ การแสดงสีหน้านะคะ จะแตกต่างออกไปโดยแบ่งได้ 3 ประเภท คือ หน้าโกรธ หน้านิ่งเฉย และหน้ายิ้ม ซึ่งถ้าหากกุมารียิ้มให้ใคร จะถือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น และหากกุมารีได้รับอุบัติเหตุ เจ็บป่วย หรือหากเธอได้ร้องไห้นะคะ รวมถึงแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว เมื่อนั้นจะเกิดภัยพิบัติขึ้นกับประเทศเช่นกัน อย่างเช่น หากกุมารีร้องไห้ ผู้คนเชื่อว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมได้นะคะ ข้อที่ 3 การคัดเลือกกุมารี ในการคัดเลือกกุมารีนะคะ จะเป็นไปอย่างละเอียดถี่ถ้วน และควรเป็นเด็กหญิงที่อยู่ในตระกูลที่นับถือศาสนาพุทธในบริเวณใกล้เคียง และควรมีคุณลักษณะคร่าวๆดังนี้ 1. ต้องบริสุทธิ์ ร่างกายไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ผมตรงสละสลวย 2. จะต้องมีผิวเนียนผ่องใส ปราศจากจุดด่างพร้อย ตำหนิ และแผลเป็นตามร่างกาย และต้องถูกต้องตามลักษณะที่กำหนดไว้ 32 ประการ 3. จะมีดวงตาสีดำหรือน้ำเงินเข้ม ขนตาต้องยาวเป็นแพดกหนา ราวกับขนตาวัว 4. มือทั้งสองข้างนะคะ ต้องอ่อนนุ่ม ช่วงแขนเรียวยาวระหงสวยงามได้สัดส่วน อวัยวะสืบพันธุ์ต้องมีขนาดที่สมส่วน 5. ฟันขาวเป็นประกายดั่งไข่มุก เรียงตัวสวยงาม รวมถึงต้องมีลิ้นที่เล็กและชุ่มชื้น 6. ดวงชะตาต้องเกิดเป็นดวงชะตาที่เข้ากันได้กับกษัตริย์แห่งเนปาลองค์ปัจจุบัน ข้อที่ 4 นะคะ กุมารีต้องเดินผ่านกองเลือดที่เต็มไปด้วยหัวสัตว์และกลิ่นเลือด เพื่อเป็นการทดสอบกุมารีที่ได้รับเลือกให้มาเป็นกุมารี เทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลนะคะ อย่างดาไซน์จะมีการทดสอบกับเด็กผู้หญิงที่ได้รับการคัดเลือก ระหว่างพิธีกรรมกาละลาตี ซึ่งจะมีการบูชายัญควายและแพะจำนวน 108 ตัว และปล่อยให้ซากของพวกมันนะคะ นอนอยู่บนพื้น จากนั้นเด็กหญิงจะต้องเดินผ่านพื้นนั้น โดยไม่แสดงความหวาดกลัว และหากพวกเธอหวาดกลัวหรือกรีดร้องขึ้นมาเนี่ย พวกเธอจะถูกตัดออกจากกระบวนการ และถ้าเกิดพวกเธอไม่แสดงความหวาดกลัว พวกเธอจะถูกนำตัวไปยังห้องมืด ที่เต็มไปด้วยหัวของสัตว์ 108 ตัว และปล่อยให้นอนอยู่คนเดียวตลอดทั้งคืน พิธีกรรมนี้นะคะ มีความเชื่อว่าพวกเธอจะต้องไม่มีความหวาดกลัวต่อเลือดและความสยดสยองนั่นเอง และข้อที่ 5 ข้อห้ามของกุมารี เด็กที่ถูกเลือกเป็นกุมารีจะถูกตัดออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง กุมารีนะคะไม่สามารถอาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอได้ ต้องออกจากบ้านเพื่อมาเป็นกุมารี สวมใส่ได้เฉพาะเสื้อสีแดง โดยกุมารีนะคะห้ามออกไปข้างนอก และไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับผู้อื่น ยกเว้นสมาชิกในครอบครัวและผู้ดูแล นอกจากนี้นะคะยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากกุมารีค่ะ และไม่สามารถเล่นนอกบ้านหรือสวมรองเท้าได้ ทุกวันนี้นะคะยังมีข้อถกเถียงอยู่เนืองๆว่า สิ่งนี้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของกุมารีหรือไม่ กุมารีนะคะได้ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดต่างๆ มากมายในการดำรงชีวิตประจำวัน และเมื่อพวกเธอต้องกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน พวกเธอจะสามารถดำรงชีวิตอย่างปกติได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าการเป็นกุมารีนะคะ จะไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดมากมายอย่างในอดีต เพื่อให้พวกเธอได้สามารถดำรงชีวิตอย่างปกติ แต่การเป็นกุมารีก็ทำให้พวกเธอต้องประสบกับปัญหามากมาย เมื่อพวกเธอต้องกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของกุมารี ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆอะไร ก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย